สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ เจอกันอีกแล้วพี่เลยพี่มินกลับมากับน้อง ซูชิ อะเอ เอเอโอเคค่ะ นี่นะจะมารีวิวนี่ มันคืออะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้ที่น้องๆเขารีวิวกันแล้วน้องว่าโอ้โห ทุกคนรีวิวสนุกมากใช่ไหมนี่เล่นไม่เป็นค่ะ ซื้อมา อันนี้ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 บาทนะคะ ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20เนี่ยค่ะน้องๆ ไปเจอมาจากร้านทุกอย่าง 10 ก็เลยลองซื้อมานะคะแล้วเราลองดูเล่นกัน มันเล่นอย่างนี้ใช่ไหมอะ ใช่ไหม มันก็จะหมุนอย่างนี้ใช่ไหมคะน้องๆ ชี้ดูเลยลูก ชี้ดูนี่ เขาเล่น ไม่นะมิ ชี้ว่ามันต้องกินได้ใช่ไหม นี่ เฮ้ยแต่มันก็ดีนะ 20 บาทเองใช่ไหม แต่เห็นในเน็ตบางที่แต่มันก็วิ่ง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 เห็นไหมคะน้องๆ แต่ในเน็ตบางที่เขาก็ขายอันละหลายร้อยใช่ไหม อันนี้เจอมาจากร้านทุกอย่าง 20 ก็เลยซื้อมารีวิวให้ดูนะคะน้องๆ กล่องเป็นแบบนี้ ก็อันไม่ใหญ่มากเนาะ อันแค่นี้ โอเคค่ะ รีวิวไปแล้ว หรือว่าใครเล่นเป็นแล้วแนะนำให้มินหน่อยนะว่าเล่นยังไงตัวเนี้ย เขาให้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม คือตอนแรกพี่มินไปเล่นพี่มินกด เอ๊ะทำไมมันไม่หมุน อ๋อ มันลงหมุนอย่างนี้ใช่ไหม โอเค พี่มินกับน้องซูชิไปก่อนนะ ใครรู้ว่าเล่นยังไง มีวิธีเล่นสอนพี่มินนะ แล้วเดี๋ยวพี่มินจะมาเอาความที่น้องๆคอมเมนต์สอนนะ จะมารีวิวให้ดูนะคะน้องๆ โอเคค่ะ วันนี้มิมินและน้อง ซูชิไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย